ใต้เท้าเรามีอะไร จากตำนานสู่จินตนาการ มนุษย์เราสงสัยมาตลอดว่า ใต้พิภพมีอะไรซ่อนอยู่ ในไตรภูมิพระร่วงของไทย เรามีเรื่องราวของนรกภูมิ ดินแดนบาดาลของพญานาค และปลาอานนท์ที่หนุนโลกไว้ การขยับตัวของมันทำให้เกิดแผ่นดินไหว ส่วนโลกตะวันตกก็มีจินตนาการที่โด่งดัง ในปี 1864 จูลส์ เวิร์นได้เขียน A Journey to the Center of the Earth ที่ศาสตราจารย์ลินเดนร็อกเดินทางผ่านปล่องภูเขาไฟในไอซ์แลนด์ ไปเจอมหาสมุทรใต้โลกและไดโนเสาร์ หรือเรื่อง When the World Screamed ของอาร์เธอร์ โคนันดอย ผู้สร้างเชอร์ล็อกโฮมส์ที่เสนอว่าโลกอาจเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ จินตนาการเหล่านี้สะท้อนความอยากรู้อยากเห็นของเรา แต่ในความเป็นจริง เราแทบไม่รู้อะไรเลย
ปริศนาความร้อนใต้พิภพ ความจริงที่น่าทึ่งก็คือ เรารู้เรื่องราวภายในของดวงอาทิตย์ที่อยู่ไกลออกไป ดีกว่าธรรมชาติที่อยู่ใต้โลกของเราเองซะอีก เรามีคำถามมากมาย แก่นโลก เนื้อโลก และเปลือกโลก มีโครงสร้างที่แท้จริงอย่างไร อะไรทำให้สนามแม่เหล็กโลกกลับทิศ อะไรคือพลังงานที่แท้จริงที่ขับเคลื่อนทฤษฎีแผ่นธรณีภาค Plate Tectonics ที่ทำให้ทวีปเคลื่อนที่และเกิดแผ่นดินไหว คำถามที่สำคัญที่สุดคือ โลกของเราร้อนได้อย่างไร นักวิทยาศาสตร์รู้ว่า ความร้อนใต้พิภพมาจากสองแหล่งหลัก ความร้อนดึกดำบรรพ์หรือ primordial heat พลังงานที่หลงเหลือจากการก่อตัวของโลกเมื่อ 4,500 ล้านปีก่อน ความร้อนจากกัมมันตรังสี หรือ radioactive heat นี่คือหัวใจสำคัญ ลึกลงไปใต้เท้าของเรา มีธาตุกัมมันตรังสี Uranium 238 Thorium 232 และโพแทสเซียม 400 ปะปนอยู่ในเนื้อโลก ธาตุเหล่านี้สลายตัวอย่างช้าๆ ตลอดหลายพันล้านปี และปลดปล่อยพลังงานความร้อนมหาศาลออกมา พูดง่ายๆ คือ โลกของเรามีเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ธรรมชาติขนาดยักษ์อยู่ข้างใน ปัญหาคือ เราไม่รู้แน่ชัดว่าเตาปฏิกรณ์นี้อยู่ตรงไหนบ้าง และมันผลิตความร้อนออกมามากน้อยแค่ไหนเมื่อเทียบกับความร้อนดั้งเดิม จนกระทั่งเราได้พบกับผู้ส่งสาร
อนุภาคผีถือกำเนิด ย้อนกลับไปในปี 1930 วงการฟิสิกส์กำลังมีวิกฤตครั้งใหญ่ เมื่อศึกษาการสลายตัวของนิวเคลียส beta decay พวกเขาพบว่าพลังงานก่อนและหลังการสลายตัวหายไป กฎทรงพลังงานที่ยิ่งใหญ่กำลังจะพังทลาย จนกระทั่งวูฟแกนพาวลีเสนอไอเดียว่า มันไม่ได้หายไปไหน แต่มันถูกอนุภาคชนิดใหม่ขโมยไป อนุภาคนี้ต้องเป็นกลางทางไฟฟ้า และมีมวลน้อยมากๆ จนตรวจจับไม่ได้ เอนริโค เฟอร์มีเรียกมันว่านิวทริโนซึ่งแปลว่า อนุภาคที่เป็นกลางตัวเล็กๆ นิวทริโนถูกขนานนามว่า อนุภาคผี หรือ ghost particle เพราะมันแทบไม่มีปฏิกิริยากับสสารใด ๆ เลย มันสามารถทะลุผ่านร่างกายเราหลายล้านล้านอนุภาคทุกวินาที หรือแม้แต่ทะลุผ่านดาวเคราะห์ทั้งดวงได้สบายสบายราวกับว่าที่นั่นไม่มีอะไรอยู่เลย ต้องใช้เวลาถึง 26 ปี กว่าที่โคอานและเรนส์จะตรวจจับมันได้สำเร็จในปี 1956 โดยใช้น้ำจำนวนมหาศาล ดักจับอนุภาคที่ทะลักออกมาจากเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ เรนส์ได้รับรางวัลโนเบลจากงานนี้
ธรณีนิวทริโนผู้วาดแผนที่โลก นิวทริโนไม่ได้มาจากเตาปฏิกรณ์หรือดวงอาทิตย์เท่านั้น แต่มันยังมาจากเตาปฏิกรณ์ธรรมชาติใต้โลกของเราด้วย จำธาตุ Uranium Thorium และโพแทสเซียมที่เราพูดถึงได้ไหมครับ ทุกครั้งที่พวกมันสลายตัวและปล่อยความร้อนออกมา พวกมันก็จะปล่อยแอนตินิวทริโนออกมาด้วย นักวิทยาศาสตร์เรียกอนุภาคผีที่เกิดจากใต้โลกเหล่านี้ว่าธรณีนิวทริโนหรือ Geoneutrino ครับ นี่คือการค้นพบที่เปลี่ยนเกม ถ้าเราสามารถจับธรณีนิวทริโนได้ เราก็จะรู้ว่ามันเดินทางมาจากทิศทางไหน และมีปริมาณเท่าใด นี่เท่ากับว่าเรากำลังมีเครื่องเอ็กซเรย์ที่สามารถมองทะลุเปลือกโลกและเนื้อโลกเพื่อเห็นแหล่งกำเนิดความร้อนกัมมันตรังสีได้โดยตรง
กับดักจับอนุภาคผี การจับอนุภาคที่ไม่อยากถูกจับนี้ เป็นหนึ่งในการทดลองที่ท้าทายที่สุดของมนุษยชาติ เนื่องจากธรณีนิวทริโนมีพลังงานต่ำและถูกรบกวนได้ง่าย นักวิทยาศาสตร์จึงต้องสร้างกับดัก หรือกล้องโทรทรรศน์นิวทริโนขนาดยักษ์ และนำมันไปฝังไว้ลึกใต้ดินหรือใต้ภูเขา เพื่อให้หินหนาๆ ช่วยกรองอนุภาคอื่นๆ ที่ไม่ใช่ธรณีนิวทริโนออกไป และนี่คือสุดยอดห้องปฏิบัติการเหล่านั้น KamLAND ญี่ปุ่น ตั้งอยู่ในเหมืองเก่าลึก 1 กิโลเมตร ภายในบรรจุของเหลวเคมีเรืองแสง 1,000 ตัน มันคือที่แรกของโลกที่ตรวจจับธรณีนิวทริโนได้สำเร็จในปี 2005 ยืนยันว่าทฤษฎีนี้เป็นจริง Borexino อิตาลี ซ่อนอยู่ใต้เทือกเขาอาเพนไน ถูกออกแบบมาให้ไวต่อธรณีนิวทริโนพลังงานต่ำโดยเฉพาะ และให้ข้อมูลที่แม่นยำมากเกี่ยวกับปริมาณความร้อนของโลก SNO+ แคนาดา ตั้งอยู่ในเหมืองลึกเช่นกัน กำลังอัปเกรดเพื่อเข้าร่วมภารกิจไล่ล่าอนุภาคผีนี้ JUNO จีน นี่คือพี่ใหญ่แห่งวงการ JUNO เป็นอุปกรณ์ตรวจจับที่ใหญ่ที่สุดในโลก กำลังก่อสร้างและจะใหญ่กว่า KamLAND ถึง 20 เท่า ด้วยของเหลวตรวจจับหนักถึง 20,000 ตัน คาดว่าจะตรวจจับธรณีนิวทริโนได้ปีละหลายร้อยครั้ง เทียบกับของเดิมที่นับได้แค่ปีละ 10 กว่าครั้งเท่านั้น
สิ่งที่เราได้เรียนรู้ ข้อมูลจากอนุภาคผีเหล่านี้กำลังช่วยนักธรณีฟิสิกส์และนักธรณีเคมี สร้างแผนที่ความร้อน3มิติของโลกขึ้นมาเป็นครั้งแรก เราเริ่มได้ข้อสรุปแล้วว่า โลกของเราผลิตความร้อนจากธาตุกัมมันตรังสีประมาณ 20 เทราวัตต์ หรือ 20 ล้านล้านวัตต์ ตัวเลขนี้ช่วยให้เราเข้าใจความร้อนของโลกได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ว่าพลังงานที่ขับเคลื่อนแผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด และการเคลื่อนที่ของทวีป มาจากความร้อนดั้งเดิมเท่าไร และมาจากเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ธรรมชาติเท่าไหร่ ขณะที่บรรยากาศเหนือโลกของเรากำลังร้อนขึ้นเพราะก๊าซเรือนกระจก แต่ข้อมูลจากธรณีนิวทริโนก็บอกเราว่าใต้โลกนั้นกำลังค่อยๆ เย็นตัวลงอย่างช้าๆ ตามอายุขัยของมัน นี่คือยุคใหม่ของธรณีวิทยาที่เราใช้ฟิสิกส์อนุภาคที่ล้ำที่สุด เพื่อไขปริศนาที่เก่าแก่ที่สุดของดาวเคราะห์ดวงนี้ครับ